สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวโพสต์ ซวยโดนตัดบัตรเครดิตเป็นหมื่นสงสัยใครทำข้อมูลหลุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนกได้โพสต์ถึงเหตุการณ์ที่จู่ๆเธอก็โดนตัดบัตรเครดิตไปเป็นหมื่นทั้งที่เว็บพนันก็ไม่เคยเข้าไม่ได้ช้อปปิ้งออนไลน์และไม่ได้ซื้ออะไรเลยทั้งนั้นแถมยังมีข้อความแปลกๆที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนส่งเข้าโทรศัพท์มือถือซึ่งมีชาวเน็ตพากันแชร์เรื่องนี้ออกไปเกือบ 50,000 ครั้งโดยมีคอมเมนต์กันอย่างมากมายที่ต่างระบุว่าตัวเองก็เจอเหตุการณ์เช่นเดียวกันกับผู้ใช้ Facebook รายนี้ซึ่งข้อความระบุว่าข้อความที่ได้ไม่รู้มาจากไหนไม่เคยกดลิงก์เข้าไปเว็บพนันไม่เคยเข้าไม่ได้ช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ได้ซื้อรองเท้าอะไรทั้งนั้นอายัดบัตรแล้วธนาคารบอกอีคอมเมิร์ซต่างประเทศเอาข้อมูลเราไปได้ยังไงไม่รู้เดี๋ยวส่งบัตรใหม่ให้อย่าทักมาถามว่าเกิดอะไรเพราะไม่รู้จ้าประชุมอยู่ดีๆโดนตัดบัตรเครดิตไปเป็นหมื่นงงสกุลเงินดอลลาร์แคนาดาด้วยแล้วก็ช่วงนี้ได้รับข้อความแปลกๆด้วยไม่แน่ใจว่าใครกันแน่ที่ทำข้อมูลหลุดระหว่าง 1. ไทยชนะ 2. Apple เสียเวลาอายัดบัตรไม่เท่าไหร่ต้องผูกข้อมูลใหม่ทุกอย่างอีกโอ้ยอย่างไรก็ตามทางด้านของหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญยพฤกษ์พิธีกรเจ้าของฉายาเจ้าพ่อไอทีเมืองไทยก็เคยทำคลิปสรุปเรื่องราวข้อความสแปมบน iPhone เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับไทยชนะมาแล้วก่อนหน้านี้ที่หนุ่ยสรุปว่าความเป็นไปได้ข้อความแปลกๆที่หลายคนได้รับเป็นข้อความสแปมใหม่ที่ยังไม่เจอบนระบบปฏิบัติการของ Android ซึ่งน่าจะเกิดจากระบบความปลอดภัยของ Apple เองไม่มีความเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มไทยชนะเพราะผู้ใช้จำนวนมากได้รับข้อความนี้โดยไม่เคยลงทะเบียนกับไทยชนะมาก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นทีวีขอบคุณค่ะ